ป้องกันถูกไหมครับ
ที่ห้องประชุมทับทิมสยาม 2 ชั้น 5 โรงแรมสุนีแกรนด์จังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระประธานกขป.เขตพื้นที่ 10 กล่าวเปิดและชี้แจงวัตถุประสงค์ของการประชุมขับเคลื่อนสร้างระบบสุขภาพที่พึงประสงค์ในเขตสุขภาพพื้นที่ 10 ตามกรอบ 1 ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 3 ในระดับพื้นที่โดยคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ 10 จัดขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจต่อร่างรัฐธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 3 และเพื่อหารือแนวทางการขับเคลื่อนระบบสุขภาพที่พึงประสงค์ตามกรอบธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 3 ในระดับพื้นที่ซึ่งมีสมัชชาสุขภาพจังหวัดชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาครัฐภาคเอกชนและหน่วยงานภาคีเครือข่ายในระดับเขตสุขภาพที่ 10 เข้าร่วมในการประชุมในครั้งนี้ สำหรับกิจกรรมมีการบรรยายกรอบแนวความคิดเป้าหมายและมาตรการสู่การขับเคลื่อนระบบสุขภาพที่เป็นธรรมตามกรอบร่างรัฐธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 3 โดยรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติการแบ่งกลุ่มย่อยระดมความคิดแนวทางการขับเคลื่อนสร้างระบบสุขภาพที่พึงประสงค์ในเขตสุขภาพที่ 10 สถานการณ์ปัญหาประเด็นท้าทายในการขับเคลื่อนที่สอดคล้องเชื่อมโยงกับรัฐธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ 3 เป้าหมายหรือปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของประเด็นและแนวทางการขับเคลื่อน
เป็นเบาหวานความดัน นะฮะ ตั้งครรภ์ ที่ไม่ได้เป็นคนป่วยทันต่อเหตุการณ์เราจะดูแลตัวเองได้อย่างไร ตรงนี้จึงเป็น